เชื่อหรือไม่ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าแสงAuroraนั้นเป็นปรากฏการณ์ในเวลากลางคืนที่ไม่ใช่ว่าจะหาดูกันง่ายๆเนื่องจากจะพบได้ในบริเวณแถบขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้และนี่คือห้าสถานที่ท่องเที่ยวไว้สำหรับนักล่าแสงAuroraและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกและวันนี้ Secret ดีๆจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันชัดๆแล้วเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะครับ เรามาเริ่มด้วยอันดับที่หนึ่งกันนะครับอุทยานแห่งชาติอาบิสโกสวีเดนอุทยานแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Aurora Sky Station โดยจะมีความอลังการด้วยฉากภูเขาและทะเลสาบที่ให้ความรู้สึกแบบฟินๆในยามที่กำลังแหงนดูแสงAuroraอยู่บนท้องฟ้าโดยอุทยานแห่งชาตินี้จะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนในเขตเมืองคิรูนาและจะมีให้เห็นตั้งแต่ช่วงกันยายนไปจนถึงมีนาคมกันเลย อันดับที่สองนูร์มันส์รัสเซีย รัสเซียนั้นเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าอีกทั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีแสงAuroraแถมไปให้ด้วยในทริปนั้นเลยซึ่งพิกัดจะอยู่ทางตอนเหนือของรัสเซียและใกล้กับประเทศฟินแลนด์นั่นก็คือเมืองนูร์มันส์ของประเทศรัสเซียไงล่ะครับ อันดับที่สามเรกยาวิกไอซ์แลนด์ถ้าเกี่ยวกับแสงAuroraนั้นแอดเชื่อได้เลยว่าทุกคนคงจะนึกถึงประเทศไอซ์แลนด์เป็นอันดับต้นๆซึ่งก็เพราะว่าปรากฏการณ์แสงAuroraที่เริ่มตั้งแต่ช่วงตุลาคมยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมจะปรากฏในลักษณะที่ฟุ้งกระจัดกระจายทั่วท้องฟ้าในยามค่ำคืนแบบไร้ขีดจำกัดณบริเวณใกล้ๆกรุงเรกยาวิกซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไอซ์แลนด์ยังไงล่ะครับ อันดับที่สี่ ลอปแลนด์ฟินแลนด์ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่นักล่าแสงAuroraโดยส่วนมากนั้นให้ความสนใจเนื่องจากสามารถพบเจอปรากฏการณ์แบบนี้ได้ค่อนข้างบ่อยและยกระดับความฟินสมชื่อฟินแลนด์เลยจริงๆโดยจะมุ่งไปทางตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์ที่เมืองลอปแลนด์และปรากฏการณ์มหัศจรรย์นี้จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมยาวไปจนถึงเมษายนกันเลยทีเดียว แล้วเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายอันดับที่ห้านิวซีแลนด์โดยอันดับก่อนๆนั้นได้พาไปดูแสงAuroraซึ่งเป็นแสงเหนือกันแล้วแล้วเราก็จะมาปิดท้ายกับแสงAuroraที่เป็นแสงใต้กันบ้างและแน่นอนว่านักล่าแสงAuroraนั้นจะต้องท่องโลกเพื่อออกล่าปรากฏการณ์เหล่านี้และที่พลาดไม่ได้ก็คือ ดินแดนซีกโลกใต้อย่างประเทศนิวซีแลนด์ และที่นี่นอกจากจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว หากคุณมีโอกาสได้เที่ยวบริเวณเกาะใต้บวกกับความโชคดีเล็กน้อย คุณจะได้เจอกับแสงAuroraซึ่งเป็นแสงใต้ในลักษณะรูปไข่แนวกว้างถึง ห้าพัน กิโลเมตร เทียบได้ว่าเป็น rare item กันเลยทีเดียว และตำแหน่งนี้สามารถดูได้จากทะเลสาบเทคาโป สจวตไอซ์แลนด์ เมืองแคทเธอรีน เมืองดันดีน และเมืองอินเวอร์คากิล เป็นต้น อย่างที่เข้าใจกันนะครับว่าแสงAuroraนั้นเกิดจากการชนกันระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลกและอนุภาคไฟฟ้าที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ จึงทำให้เกิดลำแสงเป็นสีต่างๆ ที่มีทั้งสีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีแดง สีเหลือง หรือสีที่คล้ายกับเวลาท้องฟ้ามืดมิด และเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ ดังนั้นปรากฏการณ์แสงAuroraที่เราจะเห็นได้นั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและเติมความโชคดีลงไปเล็กน้อย บวกกับการวางแผนแบบละเอียดเพื่อที่เราจะได้ไปเจอกับปรากฏการณ์แสงAuroraไงล่ะครับ